จะเริ่มทำ
เพื่อ เพื่อผมจะแบบไปเพื่อผมจะกลับไปดู
โอเคนะครับ บทต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของพื้นฐานเวกเตอร์นะครับ ปริมาณเวกเตอร์คือปริมาณที่จะต้องระบุทั้งขนาดและก็ทิศทางนะครับ ทีนี้เรื่องของเวกเตอร์เนี่ยมันจะมีบทหนึ่งที่เป็นเนื้อหาในวิชาคณิตศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เรียนพื้นฐานเรื่องเวกเตอร์กับครูตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้นะครับในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมในส่วนของเวกเตอร์ได้ด้วยดีไหม
ดีครับดี
โอเคนะครับ เวกเตอร์นะครับจะเขียนแทนด้วยเส้นตรงนะครับ โดยความยาวของเส้นตรงนะครับ มันจะแทนขนาดของเวกเตอร์ อย่างเช่นนะครับ เรามีเส้นตรง A ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ มีเส้นตรง B อยู่นะครับ ทีนี้ เราจะใส่หัวลูกศรเพื่อระบุนะครับทิศทางของเวกเตอร์ ความยาวของเวกเตอร์นะครับ แทนขนาดของมันนะครับ ส่วนหัวลูกศรจะแทนทิศทางของเวกเตอร์ จากรูปเวกเตอร์ A เนี่ยวิ่งจากไหนครับ จากทางซ้ายไปทางขวาใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เลเซอร์กันนะครับ เวกเตอร์ A นะครับ วิ่งจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ ส่วนเวกเตอร์ B นะครับ วิ่งจากด้านล่างเฉียงทะแยงขึ้นด้านบน โอเค มีครบไหมครับ มีครบทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางใช่ไหมครับ ขนาดดูจากตรงไหนครับ
ครับ
ขนาดของเวกเตอร์ดูจากตรงไหน ดูจากความยาวของเส้นตรงถูกไหมครับ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ขนาดของใครใหญ่กว่ากันครับ
เวกเตอร์บี
เวกเตอร์ B ใหญ่กว่าเพราะอะไรครับ เพราะเส้นตรงของ
ก็ขนาด
B มันยาวกว่า A ใช่ไหมครับ
ยาวกว่า
ส่วนทิศทางไปตามหัวลูกศรนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการรวมเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันนะครับ จะเสริมกันจากรูปครับ เรามีเวกเตอร์ A สีม่วงกับเวกเตอร์ B สีฟ้าใช่ไหมครับ เอาเวกเตอร์ A รวมกับเวกเตอร์ B นะครับ เราจะเขียนว่า A บวก B นะครับ จะได้นะครับขนาดของเวกเตอร์ที่เอามารวมกัน ความยาวของเส้นตรงก็จะเอามาต่อกัน และทิศทางก็จะไปทางเดิมกับ A กับ B ต่อมาครับ เวกเตอร์ที่มีทิศทางตรงข้ามกันนะครับ มันจะหักล้างกัน ดูจากรูปนะครับ เวกเตอร์ A นะครับ พุ่งจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ เวกเตอร์ B พุ่งจากขวามาซ้ายที่เป็นสีฟ้า เอาเวกเตอร์ทั้งสองนั้นนะครับ มันวิ่งสวนทางกัน มันก็จะเกิดการ หักล้างกันนะครับ เอาความยาวของทั้งสองนะครับ มาหักลบกันนะครับ จะกลายเป็นเวกเตอร์ A บวกกับ B นะครับ แบบหักล้างกัน ต่อมาครับ เวกเตอร์ที่มันไม่ได้ขนานกันนะครับ แต่มันทำมุมกันนะครับ มันจะมีการรวมกันอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรวมกันแบบทำมุมอย่างเช่นเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ทำมุมกันตามรูปนะครับ มันก็จะเกิดเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ ที่เกิดจาก A บวกกับ B นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์คือที่แปลว่าผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวโอเคกลับมาที่หน้านี้อยู่นะครับ หน้านี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ
ไม่มีครับ
มู่หลานกับกั๊กไม่มีใครสงสัยใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่
โอเค
ไม่สงสัยค่ะ
ไม่สงสัยนะ ต่อนะครับ หัวข้อถัดไปครับ เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็ทิศทางเดียวกันดูจากรูปครับเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B สองเวกเตอร์นี้มีขนาดเท่ากันไหมครับดูจากความยาวของเส้นตรง
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับทิศทางไปทิศทางเดียวกันไหมครับ
ทิศทางเดียวกันครับ
ทิศทางเดียวกันนะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่าเวกเตอร์ทั้งสองนี้เท่ากันครับ ต่อมาครับเวกเตอร์มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามกันดูจากรูปครับเวกเตอร์ A มีทิศทางจากซ้ายไปขวา เวกเตอร์ B มีทิศทางจากขวาไปซ้ายแต่ความยาวเส้นตรงเท่ากันถูกไหมครับลูกศรชี้ไปคนละทางแบบนี้เราจะเรียกว่าเวกเตอร์ B เท่ากับลบเวกเตอร์ A หรือนะครับเราอาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะเขียนว่า แบบนี้นะครับ
เวกเตอร์ A เท่ากับ
เวกเตอร์ A เท่ากับอะไรครับ ลบ
ลบ
เวกเตอร์ B แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับแต่ไปคนละทิศคนละทางดูจากรูปครับเวกเตอร์ A นะครับ ตามรูปเลย เวกเตอร์ B นะครับขนาดเท่ากับเวกเตอร์ A แต่ ปรากฏว่าเป็นไงครับ ลูกศรมันไม่ได้ไปทางเดียวกันถูกไหมครับตัวหนึ่งไปทางซ้ายตัวหนึ่งเฉียงเฉียงขึ้นแบบนี้เราจะบอกว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เป็นไงครับไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
นะครับ ต่อมาครับ เวกเตอร์ที่เป็นจำนวนเท่านะครับดูจากรูปนะครับเวกเตอร์ A นะครับขนาดตามรูป เวกเตอร์ B นะครับขนาดตามรูป ถ้าเราลองวัดขนาดดูดีๆนะครับเราจะพบว่า เวกเตอร์ B เนี่ย มันใหญ่เป็น2เท่าของเวกเตอร์ A ถูกไหมครับ แล้วก็ทิศทางเดียวกันนะครับ เราก็จะบอกว่า เวกเตอร์ B นะครับเท่ากับ2เท่าของเวกเตอร์ A ทีนี้ดูเวกเตอร์ C ต่อมาครับจากสเกลจะเห็นว่าเวกเตอร์ C เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของเวกเตอร์ A ใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่าเวกเตอร์ C นะครับเท่ากับครึ่งหนึ่งของเวกเตอร์ A ก็เขียนอธิบายแบบนี้ก็ได้นะครับบอกว่า B นะครับเท่ากับ2เท่าของ A หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับว่า C คือครึ่งหนึ่งของ A แปลว่าเราใช้ A เป็นตัวเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เขียนแบบอื่นได้ไหมนะครับ เขียนแบบอื่นได้ไหม
เวกเตอร์ b เท่ากับ 4 4ได้ป่ะครับ
ถ้าจะเทียบกับเวกเตอร์ B เราเขียนแบบนี้ครับเราจะบอกว่า เวกเตอร์ B เท่ากับ2เวกเตอร์ A อย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม หรือนะครับ เราจะบอกว่า เวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์ A เท่ากับ2เวกเตอร์ C ได้ไหมครับ
ได้ได้
โอเคนะครับ
คือมันต้องใช้ A เป็นในการเทียบตลอดใช่ไหมครับ
แล้วแต่เราครับแล้วแต่เรา ถ้าสมมติกรณีแบบนี้เราจะใช้ b เป็นตัวเทียบก็ได้ถ้าเราจะบอกว่าเวกเตอร์ b นะครับเป็น4เท่าของเวกเตอร์ c ได้ไหมครับ
ได้
ที่เป็นตัวเทียบก็ได้นะครับ แล้วแต่เราครับอธิบายยังไงก็ได้ก็คือมันการเป็นการย้ายสมการกลับไปกลับมาแค่นั้นเอง ถึงตรงนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้าไม่มีครูขอผ่านตรงนี้นะครับ
ไม่สงสัยครับ
ไม่
มูหลานว่าไงนะลูก
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะโอเคนะครับ
คู่ต่อสู้คะ
ครับ
คือเดี๋ยวหนูมีเรียนตอน13:40อะค่ะ
มีเรียนตอน 13:40 ยังไงดี
เดี๋ยวขอกลับมาดูคลิปได้ไหมคะ
โอเคเอาตามนั้นแล้วกันนะครับ ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะครับ ทีนี้วิธีการ รวมเวกเตอร์นะครับด้วยการวาดรูปนะครับ ถ้าเรามี เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับตามรูปนะครับ A แล้วก็ B นะครับเราจะเอาเวกเตอร์2เวกเตอร์นี้มารวมกันหรือเอามาบวกกันนะครับก็คือให้วาดรูป A นะครับแล้วก็วาดรูป B โดยที่มีขนาดและทิศทางเหมือนเดิม โดยที่เอาหางของ B นะครับมาต่อที่หัวของ A ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราเรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์ R นะครับซึ่งเวกเตอร์ลัพธ์ R เนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ เวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ B นะครับเวกเตอร์ลัพธ์ที่แปลว่าผลลัพธ์นะครับไม่ใช่เวกเตอร์ลับที่เป็นความลับนะครับ คราวนี้มาดูรูปที่2ครับ เรามีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B อยู่เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเรากลับทิศทางของเวกเตอร์ B จะเกิดอะไรขึ้นครับ กัด ถ้าครูกลับทิศทางของเวกเตอร์ B นะครับ
ถ้ากลับทิศทาง
จะเกิดอะไรขึ้น
ได้ผลไม่เหมือนเดิมครับ
เห็นตามรูปไหมครับทีนี้ถามว่าทำไม
วิกเตอร์แม่งแบบเก่งจัดเลยอะ
ถึงจะต้องเอากลับมาด้านบนดูตรงนี้ครับโทษครับโทษครับใหม่นะ ครั้งแรกเนี่ย B อยู่ข้างบนถูกไหมครับ แต่พอครูกลับลูกศรกลับมาอีกทางหนึ่งทำไมลูกศรมันจะต้องเอาหางมาต่อกับหัวแบบนี้ คำตอบก็คือเรากำลังวาดรูปแบบไหนครับแบบหางต่อหัวใช่ไหมครับแปลว่าเวกเตอร์ตัวที่2ต้องเอาหางของมันมาต่อกับหัวตัวแรก อันนี้นะครับจะได้เวกเตอร์ลัพธ์
อ๋อ
r อีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับผลลัพธ์อันแรก a กับ b บวกกันตามปกติ แบบที่สองก็คือ a บวกกับอะไรครับบวกกับลบ b นะครับ หรืออาจจะเขียนว่า a เท่ากับ r เท่ากับ a ลบ b ก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนิดนึง พอดีว่าปากกาอันนี้ ไปขอยืมของครูปุ่มมานะครับไม่ค่อยชินมันก็เลยเขียนไม่ค่อยสวยเหมือนของครูเองนะครับ ยืมเข้ามายังบ่นมากอีกดูสิเนี่ย อาจจะบอกว่าเวกเตอร์ r นะครับเวกเตอร์ r นะครับ เท่ากับ เวกเตอร์ a นะครับ บวกด้วย เวกเตอร์ ลบ b แบบนี้ก็ได้โอเคไหมครับ ตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ
มันเป็นเวกทำไม เวกเตอร์ r ต้องเป็นเวกเตอร์ a ลบเวกเตอร์ b ครับ
R เนี่ยมันแปลว่าผลลัพธ์ครับ
ครับ
ดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับ แบบนะ ปึ๊บ เดี๋ยวขอใช้เส้นแต่นิดนึงโอเคครับ เรากำลังหาเวกเตอร์ r ตัวนี้เห็นไหมครับเวกเตอร์ r เนี่ยเป็นผลลัพธ์ระหว่างเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b มารวมกันเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูรูปที่สองครับรูปที่สองเรามีเวกเตอร์
ใช่ครับ
a แล้วก็เวกเตอร์ b รวมกันเห็นไหมครับ เวกเตอร์ r เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ตรงนี้นี่คือผลลัพธ์ของมัน ตามทันได้ยัง
ก็คือมันกลับด้านก็เลยต้องลบอะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องก็คือการลบเวกเตอร์เนี่ยมันก็คือการบวกเวกเตอร์ที่ติดลบนั่นเองถูกไหมครับ ย้อนใหม่ย้อนใหม่นะครับ
อืม
ย้อนใหม่นะ
อ๋อโอเคครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวขอย้อนใหม่นะครับอาจจะหลุดถ้าไม่ทันบอกเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ เรามีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ใช่ไหมครับทีนี้เราจะบวกเวกเตอร์นะครับเอาเวกเตอร์มารวมกันเรามีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เห็นไหมครับตามทันไหมมี A มี B เอาหาง A ต่อกับเอาหาง B ต่อกับหัว A นะครับเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ R โอเคไหมครับเวกเตอร์ลัพธ์ R เนี่ยก็คือการบวกกันระหว่าง
ครับ
A กับ B A กับ B ก็จะหายไปนะครับ จากรูปนี้จริงๆเนี่ย A กับ B หายไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มี A นะครับไม่มี B แล้วนะครับเหลือแต่เวกเตอร์ R ตัวเดียวที่เป็นผลลัพธ์ระหว่าง A บวก B โอเคไหม
ครับ
ต่อมานะครับ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับเหมือนเดิมแต่คราวนี้เราจะเอาเวกเตอร์มาลบกันคือเราอยากได้ผลลัพธ์ของเวกเตอร์ R นะครับ เป็นเวกเตอร์ A นะครับลบกับเวกเตอร์ B ทีนี้ไอการลบเวกเตอร์โดยการวาดรูปเนี่ย มันไม่รู้จะทำยังไงอะครับเขาก็เลยใช้การกลับทิศลูกศรของเวกเตอร์ B ให้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นเวกเตอร์ติดลบเห็นไหมครับ มันก็จะเขียนในรูปของเวกเตอร์ R เท่ากับ เวกเตอร์ A บวกด้วย เวกเตอร์ B ที่มันติดลบคราวนี้เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
โอเคนะครับก็จะได้เป็นเวกเตอร์ R อีกตัวหนึ่งที่ถามว่าผลลัพธ์เท่ากันไหมครับระหว่าง A บวก B กับ A ลบ B เวกเตอร์ R เท่ากันไหมครับดูจากขนาดของสีของเส้นเวกเตอร์ R เท่ากันไหมครับ เท่าหรือไม่เท่า ดูที่ความยาวครับความยาวของ เวกเตอร์ R ตัวนี้ กับความยาวของเวกเตอร์ R ตัวนี้
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่าใช่ไหมครับแล้วทิศทางลูกศรล่ะครับไปทางเดียวกันไหม
ไม่ครับ
คนละทางเพราะฉะนั้นเราจะสรุปว่าไงครับ เวกเตอร์ A บวกกับ เวกเตอร์ B มันจะเท่ากับเวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ B ไหมครับเท่าไหม ไม่เท่านะครับ
ครับ
เคลียร์ได้ยังครับตรงนี้เคลียร์ยัง
โอเคครับ
เคลียร์นะกัดมีอะไรสงสัยไหมครับตรงนี้
ไม่ครับไม่มี
ต่อมานะครับ จากรูปนี้ครับครูมีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เอามาเขียนต่อกันตามปกติจากรูปนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าครูลากเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าครูลากเส้น เป็นลูกศรตรงนี้ปึ๊บขึ้นมา อันนี้ก็คือเวกเตอร์ R ใช่ไหมครับ ที่เกิดจาก A บวก B ใช่ป่ะ ถูกไหม
ครับ
โอเค ต่อนะครับ ทีนี้ครูมีเวกเตอร์ C ต่อมาครับ จากรูปนี้ครับ เวกเตอร์ R นี่ครูจะเขียนแทนเวกเตอร์ R ยังไงครับ อธิบายเวกเตอร์ R ยังไง จากรูปเวกเตอร์ R เท่ากับอะไรครับแบบนี้
เวกเตอร์ R
มันเกิดจากการรวมกันของ3เวกเตอร์คือเวกเตอร์
โอ้
A เอาเวกเตอร์ B มาต่อ เอาเวกเตอร์ C มาต่อ ใช่ไหมครับ
บวกกันป่ะครับ
ถูกต้องครับครูก็จะเขียนเป็นเวกเตอร์ R เท่ากับอะไรครับ A บวก B บวก C ทีนี้เข้าใจได้ยังครับ
ครับ
โอเคผ่านนะครับ
แป๊บนึงครูขอแคปหน้าจอก่อน
คลิปวิดีโอก็อัดให้ไว้แล้วนะ อ้าว หลุดไปไหนอ่ะ
ขอโทษครูผมหลุดเมื่อกี้นี้
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
กดผิด ขอดูหน้าเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมครู
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับต่อได้เลยครับ
เราเหลือเวลากี่นาทีครับ อีก7 นาทีโอเคยังได้อีกนิดหน่อยเนาะนะครับ
เดี๋ยวพักแล้วก็ต่อตอนบ่ายสองต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คราวนี้มาดูเวกเตอร์ที่รวมกันแล้วเป็นศูนย์นะครับ เราเห็นเวกเตอร์ A ใช่ไหมครับ เอาเวกเตอร์ B
ครับ
นะครับมาต่อนะครับกับเวกเตอร์ A เอาเวกเตอร์ ทีนี้มีเวกเตอร์ C ดูเวกเตอร์ C ครับเวกเตอร์ C ตัวเนี้ยมันดูหัวลูกศรนะครับเดี๋ยวครูย้ำหัวลูกศรนิดนึงครับ
มันลงไปที่ห่างของ A ป่ะครับ
ใช่ครับ โอเค
โอ้ลูกศรเล็กมากครู
เห็นไหมครับว่าหัวลูกศรมันมาอย่างนี้นะครับมันเริ่มต้นจากหางของ C มาที่เอาโทษครับหัวของ C มาที่หางของ A นะครับเราจะเห็นว่าไอ้กรณีเนี้ยมันเป็นการบวก3เวกเตอร์ใช่ป่ะ ก็คือเรามี เวกเตอร์ A ใช่ไหมครับ บวกกับ เวกเตอร์ B ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ เวกเตอร์ C ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้พอบวกกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลับไปที่จุดเดิมกลับไปที่จุดตั้งต้นของ A ในกรณีนี้นะครับเราจะเรียกว่ามันกลายเป็นเวกเตอร์ศูนย์ มันต่างกับเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือมีเวกเตอร์ A ใช่ไหมครับไปทางซ้ายมีเวกเตอร์ B นะครับเฉียงขึ้นบนนะครับและคราวนี้เราลาก จากจุดเริ่มต้นนะครับ เราลากจากจุดเริ่มต้น ของ A ไปหาที่ B อันนี้คือเวกเตอร์ R โอเคไหมครับ แต่ไอ้รูปเนี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไอ้รูปเนี้ยจะพบว่ามันต่อเนื่อง A ไป B ไป C เลย ดูใหม่นะครับ จากรูปจะเห็นว่า เวกเตอร์ A แล้วเอาเวกเตอร์ B มาต่อเห็นไหมครับแล้วเอาเวกเตอร์ C มาต่อเวกเตอร์ C ไม่ใช่เวกเตอร์ลับเพราะอะไรครับเพราะมันต่อจากหางของ B กลับมาที่หัวของ A ก็คือกลับมาที่จุดกำเนิดเพราะฉะนั้นการวาดเวกเตอร์แบบที่กลับมาที่จุดกำเนิดนะครับเราจะเรียกเวกเตอร์นี้ว่าเวกเตอร์ลับเท่ากับ0หรือเวกเตอร์0นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือวิ่งกลับมาที่เดิมนั่นแหละ เคลียร์ไหมครับ
ครับ
ดูจากรูปครับเรามีเวกเตอร์ m เวกเตอร์ n เวกเตอร์ o นะครับ เวกเตอร์ p นะครับ ถ้าคราวนี้ครูเอาเวกเตอร์ q นะครับ มาบวกเข้าไปอีกโดยที่เวกเตอร์ q นะครับมีจุดเริ่มต้นที่ หัวของ p และมีจุดสุดท้ายอยู่ที่ หางของ m ก็คือกลับมาเป็นงูกินหางเหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหรือผลบวกที่เกิดขึ้นนะครับ จากรูปเห็นไหมครับ เวกเตอร์ r เท่ากับเวกเตอร์ m บวกเวกเตอร์ n บวกเวกเตอร์ o บวก p บวก q ได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์
โอเคเป็นเวกเตอร์ศูนย์ ตรงนี้เคลียร์ไหมครับ กัดเข้าใจไหมครับ
เคลียร์ครับ
เข้าใจครับ
โอเคครับ ทีนี้วิธีการที่สองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ สำคัญมากนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นวิธีของเด็กประถมนะครับ เด็กอนุบาลดีกว่าเมื่อกี้เป็นวิธีของเด็กอนุบาลเนาะคราวนี้เป็นวิธีของเด็กประถมนะครับ ในขั้นที่สูงขึ้นเราจะไม่เอาหางต่อหัวนะครับ เอ๊ะไม่เอาหางต่อหัวแล้วทำยังไงเนาะนะครับ ดูนะครับ เทคนิคนี้เราจะเอาหางต่อหางแบบนี้ครับ เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราเอาหางของ B กับหางของ A มาชนกัน A เมื่อกี้นี้เอาหางต่อหัวใช่ไหมครับได้เวกเตอร์ลัพธ์
ครับ
R
อันนี้เอาหางต่อหาง
เวกเตอร์หางแล้วเวกเตอร์ลัพธ์มันจะได้เท่าเดิมไหมครับ กัดกับกังฟูคิดว่ามันเท่าเดิมไหมครับ
เท่า
ไม่
มันต่อคนละทางกันเลยแล้วผลลัพธ์มันจะเท่าเดิมไหมคิดว่า
ไม่
ถ้าเกิดไม่เท่าครูไม่ทำครับ
<laughs> เป็นการตั้งเหตุผลที่ดี มาดูครับทีนี้วิธีการบวกนะครับเราต้องสร้างเวกเตอร์ขนาน b ขึ้นมาต่อหัวสูบไปครับก็คล้ายเดิมไหมเนี่ยใช่ไหม สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมานะครับ ตามทันไหมเอาใหม่นะครับ ย้อนกระบวนการใหม่นะครับเอาหางชนหางใช่ไหมครับเอาหางชนหางจากนั้นนะครับสร้างเส้นขนานกับ b ขึ้นมา สร้างเส้นขนานกับ a
ครับ
ต่อกันขึ้นมากลายเป็นอะไรครับสี่เหลี่ยม ด้านขนาน และนะครับให้ลากจากจุดที่หางชนกันไปหาจุดที่หัวชนกันตามรูป เป็นไงครับทรงเดิมไหมถ้าดูดีๆแล้ว
โอ้โห
ทรงเดิมไหมครับ
อุ้ยเท่าเดิมเลย
ใช่ครับเท่าเดิมครับ เมื่อกี้ใครตอบถูกการตอบถูกใช่ไหม
การ์ดการ์ดการ์ดครับ
โอเคเยี่ยม
ใช่ครับตอบถูกครับโคตรเก่งครับ
เยี่ยมมากอัจฉริยะมาก
มั่วครับ
<laughs> เอาเคลียร์กันเอาเองตกลงว่าโบหรืออัจฉริยะ ต่อนะครับ เวกเตอร์ r ก็คือเวกเตอร์ a บวกกับเวกเตอร์ b นะครับผลลัพธ์เหมือนกับเอาหางชนหัวทุกประการต่อมาครับ เรามีเวกเตอร์ a กับมีเวกเตอร์ b อยู่เอ๊ะถ้าจะลบกันทำไงอ่ะ ก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหม จะลบกันนะครับก็กลับเวกเตอร์ b ให้กลายเป็นเวกเตอร์ลบ b ใช่ไหมครับ ตามทันป่ะ
ครับ
ไม่ทันก็ไปดูวิดีโอเอานะครับจากนั้นสร้างเส้นขนานเวกเตอร์ลบ b สร้างเส้นขนานเวกเตอร์ A ตามสูตรเดิมครับ เราต้องลากเส้นจากจุดที่หางชนกันไปหาหัวชนกันคำถามคือจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ลัพธ์อยู่ตรงไหนและสิ้นสุดที่ตรงไหนครับ
ตรงห่าง A ลบ A ลบ B กับ A แล้วก็ไปสุดที่
เอาละ
เส้นขนาน
ทุกคนสามารถลากเส้นบนหน้าจอได้ไหนลองลากเส้นเวกเตอร์ลัพธ์ให้ครูดูหน่อยสิครับว่าลากจากไหนไปไหน
ครูลากไงอะ
อ้าวปากกาเขียนไม่ได้เหรอ อ๋อใช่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 
เขียนไม่อะ
สไลด์เขียนไม่ได้ขอโทษ
ครูยังไม่ได้ปลดล็อกให้ผม
สไลด์เขียนไม่ได้ขอโทษอ่ะต่อครับไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์นี้จะเขียนไม่ได้ครับมันต้องในไวท์บอร์ดของซูม เอาเละเลยแต่ใครบอกเขียนไม่ได้ <laughs> ใครเขียนเนี่ย ตกลงเขียนได้ใช่ไหมเนี่ย ตกลงได้หรือไม่ได้
เขียนได้ครับเขียนได้
เขียนได้เอางั้นกัดลาก
ผมเขียนไม่ได้ครู
คนเก่งก็เขียนได้
เอา
จ้า
เอาละเอาละเอาละเคลียร์เอาละเคลียร์กันเองนะครับ
โคตรเก่ง แต่ของผมคือมันผมเขียนทีมันคือมันไปทั้งจอเลยอะโอ้ย
โอ้ย iPad สนเจิ้นเปล่าวะเนี่ย อ่ะเฉลยครับเฉลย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  เป็นไปตามที่คิดไหมครับ ต้องลากจากจุดที่หางชนกันไปจุดที่หัวชนกันเป็นเวกเตอร์ลัพธ์
เป็นครับเป็น
R นะครับมันก็จะเหมือนกับ เทคนิคที่แล้วก็คืออะไรครับเวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ B หรือจะบอกว่าเวกเตอร์ A บวกด้วยลบเวกเตอร์ B ก็ได้อันเดียวกันนะครับ อ่ะหน้านี้เป็นสาระสำคัญนะครับ จะบันทึกไหมเดี๋ยวพอจบสไลด์หน้านี้แล้วเสร็จแล้วเราพักกัน10นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนบ่ายสองนะครับโอเคไหม
ครับ
โอ้บ่ายสองไม่ได้ครับต้อง10นาทีบ่ายสองบ่ายสองสามนาทีนะครับหรือบ่ายสองห้านาทีประมาณนี้เอาบ่ายสองห้านาทีแล้วกัน โอเคนะครับครูจะเบรกที่หน้านี้ก่อน
ได้ครับ